เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะเปิดตัวโปรแกรมบริหารตรอที่ล้ำสมัย ออกแบบมาเพื่อมอบประสิทธิภาพ และประสิทธิผลที่เหนือชั้น มอบความได้เปรียบในการดำเนินงาน ยกระดับธุรกิจของคุณไปอีกขั้น โปรแกรมของเราอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันใหม่ๆ ที่พัฒนาขึ้นอย่างรอบคอบ ช่วยลดต้นทุนการดำเนินงาน ส่วนต่อประสานผู้ใช้ที่ใช้งานง่าย ทีมงานของเราทุ่มเทและมุ่งมั่นในการจัดทำขึ้น เพื่อช่วยเหลือเพื่อนๆตรอด้วยกัน ช่วยการทำงานที่สะดวกมากขึ้น ติดต่อเราวันนี้เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติม และขอข้อมูลจากเรา เพื่อเราจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจได้อย่างไร ประโยชน์ที่เจ้าของตรอ หรือหน่วยงานจะได้รับจากการใช้โปรแกรมบริหารตรอ pjcartax หนึ่ง สามารถดูข้อมูลผ่านโทรศัพท์มือถือ ช่วยในการติดตามการทำงาน ทำได้ง่ายและรวดเร็ว ควบคุมการทำงานอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา สอง เมื่อมีความจำเป็นต้องสลับหน้าที่การทำงาน หรือรับพนักงานใหม่เพื่อออกใบเสร็จ พนักงานสามารถทำงานได้เลย เพราะโปรแกรมทำให้พนักงานเรียนรู้และทำงานไปพร้อมกันได้ สาม เจ้าของกิจการสามารถให้คนอื่นทำงานแทนได้ โดยไม่ต้องกังวล เพราะข้อมูลสรุปอยู่ที่หน้าแดชบอร์ด จะเห็นยอดรวมรถที่มาใช้บริการ ยอดการขาย เงินสด ยอดโอน สรุปรายเดือน รายวัน สรุปพรบ รายรับและรายจ่ายอีกด้วย สี่ ช่วยลดข้อผิดพลาดด้านเอกสารหรือการออกใบเสร็จ สร้างความน่าเชื่อถือแก่ลูกค้า สร้างความสามัคคีในที่ทำงาน เราเชื่อว่าการทำงานด้วยกันเกิดขึ้นได้เมื่อมีความสามัคคี ห้า มีข้อสรุปรายงานทางการเงินเกี่ยวกับรายได้ ค่าใช้จ่ายและกำไร ค่าใช้จ่ายของเราได้รับการจัดการอย่างดี แสดงให้เห็นถึงวิธีการที่มีระเบียบวินัย ควบคุมการใช้จ่ายได้อย่างน่าพอใจ หก ช่วยตรวจสอบรายรับ รายจ่าย และส่วนต่างทุกวัน คุณสามารถติดตามการใช้จ่ายของคุณได้อย่างใกล้ชิด และดูส่วนต่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และสามารถบันทึกรายรับและรายจ่ายได้อีกด้วย เจ็ด ช่วยตรวจสอบจำนวนเงินที่จะนำไปจ่ายกรมขนส่ง โปรแกรมจะขึ้นยอดเงิน และจำนวนคันที่ต้องไปต่อภาษีที่กรมขนส่ง สามารถแก้ไขเงินที่เรียกเก็บจากลูกค้า และเงินที่กรมขนส่งเรียกเก็บได้ แปด เพิ่มความสะดวกในการตรวจสอบยอดเงิน ที่ต้องจ่ายบริษัทประกันภัย ทั้งภาคสมัครใจ และภาคบังคับ เก้า ตรวจสอบยอดค้างชำระของลูกค้า รถที่จะสิ้นภาษีในแต่ละเดือน สถิติรถที่มาให้บริการในแต่ละวัน และแต่ละเดือน สรุปรายรับรายจ่ายผ่านหน้าจอสรุปแดชบอร์ด สิบ โปรแกรมทำให้เห็นถึงความผิดปกติของข้อมูล สร้างการจดจำเพราะโปรแกรมจะช่วยเตือน เพื่อให้ค้นหารายการที่ลืมบันทึกลงในระบบ ทำให้ได้ข้อมูลทางการเงินครบถ้วนถูกต้อง ทำให้มั่นใจได้ว่าการทำงานเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องเสมอ สร้างวิธีที่ดีในการทำงานในทุกวัน